วันนี้เน่ๆอยู่กับรถตอนเดียวนะคะ สีบรอนเทานะ วันนี้ขออนุญาตเปิดตัวด้านหลังนิดนึงนะคะ ให้ลูกค้านะคะได้ลุ้นกันว่าคันนี้รถอะไรแต่ไม่ต้องลุ้นแล้วแหละ น่าจะรู้แล้วแหละนะคะ คันนี้นะคะ วันนี้เน่ๆอยู่กับ TOYOTA REVO รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ใครที่กำลังมองหารถสีเทาแบบนี้นะคะ แล้วก็คอกเตี้ยๆแบบนี้ แต่จริงๆแล้วถ้าลูกค้าชอบแบบนี้เดี๋ยวใส่แบบนี้ให้เลยนะ แต่ถ้าอยากได้คอกสูงบอกได้เดี๋ยวจัดให้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะจ๊ะ ขออนุญาตโชว์จากด้านหลังก่อนเลยไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะคะ กันชนหลังมีให้และคันนี้นะคะ ได้เป็นคอกเสมอเก๋งนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้คอกสูงสิบชั้นเดี๋ยวเนเน่จัดให้ลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะคอกแบบนี้ก็ลงเล่มจดทะเบียนให้แล้ว เช่นเดียวกันนะคะคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ อ้าวมิสูมาได้ไงอ่ะเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนเป็นของโตโยต้าให้ค่ะลูกค้าค่ะ อันนี้เป็นการหยอกล้อกันนิดนึงเพื่อดูสติว่าลูกค้าโอ้ฟังเนเน่อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้แต่ตอนเดียวแบบนี้นะคะ อยากได้เป็นกระทะผ่าอยากได้เป็นเพลาลอยแจ้งได้นะ เดี๋ยวใส่ให้หมดนะคะคันนี้เดี๋ยวยางเปลี่ยนเป็นมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู ให้ด้วยนะ แล้วก็ด้านหลังเอ้ยด้านล่างนะคะตอนนี้ให้ดูคัสซีนะคะซีสวยๆไม่ผุไม่เป็นสนิมนะคะ ให้ดูสีรถค่ะ สีรถสวยมากๆนะ ที่จับที่เปิดนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถนะคันนี้นะคะคิ้วมีมาให้ฟิล์มนะคะ เดี๋ยวติดให้ใหม่เลยจ้ะรอบคันคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ รถปี สองพันสิบแปด ด้านหน้านะจ๊ะเป็นสีดำตัดกับสีเทาแบบนี้ใครชื่นชอบรถแบบนี้สีสวยๆแบบนี้นะคะ ให้รีบไปจับมาจองหลายๆคนเอ้ยทำไมวันนี้เนเน่มันรีบจังเลย ทุกคนเห็นเขาฝนไหมวันนี้คือแข่งกับฝนนะมาเดี๋ยวเนเน่จะมาพาดูภายในแล้วเดี๋ยวจะเปิดดูห้องเครื่องกันค่ะ นี่นะคะ ด้านในนะเดี๋ยวสปาให้นะคะ เพราะว่ารถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้สปาเบาะสปาด้านในให้นะคะ เดี๋ยวสปาให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าค่ะและเดี๋ยวคันนี้มาตามเนเน่มา เปิดห้องเครื่องโชว์ไปเลยจ้ะ ฮึบ เอาละ นี่นะจ๊ะคันนี้นะคะ ห้องเครื่องเดิมๆจ้ะ คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ ห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะคันนี้นะเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้แบตเตอรี่ดูแลให้เป็นอย่างดี ขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะจ๊ะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาเลย วันนี้เนเน่หงุดหงิดฝนค่ะ เปิดโปรจองแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้น เปิดโปรจองแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้น และขอลั่นวาจาไว้เลยตรงนี้ว่าถ้าใครที่จองก่อนสิ้นเดือนนี้ เดี๋ยวให้ส่วนลดไปเลย สี่หมื่น แต่เดี๋ยวขอไปขอราคาด้านบนก่อนนะคะ ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวจะมาคอมเมนต์ไว้ให้ที่ด้านล่าง อยากได้คันนี้รีบทักรีบโทรเข้ามาค่ะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก นะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก วันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่นะจ๊ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายฝนมาแล้ว บ๊ายบายจ้า
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย